ปรัชญาของแบรนด์นะคะคือ For Good Mornings เป็นภารกิจสำคัญของพวกเราทุกคนที่ เอส ซี เลยว่าเราตื่นมาเนี่ยมันควรจะมีเวลาเช้าที่ดีทุกๆคนเลยค่ะ เอส ซี เข้าสู่ทศวรรษที่ สาม แล้วค่ะ ก็ขยายองค์กรมากขึ้น เราก็ทำธุรกิจหลากหลายมากขึ้น ก็เลยอยากจะขอเอา เอส ซี Asset เนี่ยมาทำความรู้จักกับคนเยอะๆ ก็เลยเกิดมาเป็นที่มาของคาเฟ่ที่นี้ เราก็เอาปรัชญาของแบรนด์เรามาด้วย คือเรื่องของชีวิตที่ดีในเวลาเช้า ก็เลยตั้งชื่อว่า เอส ซี All Day Morning Cafe ค่ะ พอเราเอาเวลาเช้ามารวมกับคอนเซปต์ของความยั่งยืนอ่ะ มันยิ่งทำให้รู้สึกว่าเช้าเนี้ยมันไม่ได้ดีที่เราแค่คนเดียวอะค่ะ เราดีขึ้นได้ด้วยกันทุกคนเลย ดอกทานตะวันเนี่ยคือ ดี เอ็น เอ ของ เอส ซี Asset ที่บริษัทเราจะมีการ training ชื่อ Sunflower Mindset ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่จะทำให้ลูกค้าที่เหมือนแสงตะวันของเราเนี่ยมีความสุข แล้วเราก็ชื่นมื่นชื่นบาน เราก็เลยเอา Sunshine Mini Market มาไว้ที่นี่ ก็คือเขามีธุรกิจอะไร เราก็จะเอาธุรกิจเขาอะมาสนับสนุนมาโปรโมท
เอส ซี Asset เนี่ยเป็นผู้พัฒนาโครงการที่เกี่ยวกับการอยู่อาศัยมากมาย เพราะฉะนั้นในกระบวนการของการก่อสร้างเนี่ยย่อมที่จะมีฝุ่นมีเศษวัสดุเหลือทิ้งเกิดขึ้น ก็เลยเลือกที่จะใช้วัสดุที่เป็นพวกฝุ่นเหล่านี้เนี่ยกลับมาทำเป็นวัสดุที่เป็นกระเบื้องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาใช้กรุตามบริเวณเคาน์เตอร์กระถางต้นไม้ต่างๆ ที่เห็นเป็นองค์ประกอบสำคัญในในพื้นที่อันนี้ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการใช้เส้นวัสดุสานโดยชุมชน แล้วก็ให้เขาสร้างงานสร้างอาชีพต่อทักษะของเขาให้ต่อเนื่องต่อไปได้อะไรเงี้ยครับ
สิ่งแรกที่นึกเลยว่าเอ้ยโจอยากส่งต่อให้กับเหมือนแบบกลุ่มที่โจเคยไปเดินป่าที่เชียงดาวด้วย กลุ่มถิ่นนิยมที่โจรู้จักน้องๆที่เขาเป็น Gen สองที่ดูแลเหมือนแบบพวกเกษตรกรที่เขากลับบ้านจริงๆครับแล้วเขากลับไปช่วยพ่อแม่เขาตรงเนี้ยเราต้องเอาของในพื้นที่ของถิ่นเราอะมา ซึ่งบางทีต้องบอกว่ามันจะมีรสชาติที่มันเป็นรสชาติที่เป็นธรรมชาติจริง ๆ ที่มันไม่ได้ปรุงแต่งเยอะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ชอบกลิ่น หรือชอบรสชาติที่เป็นเหมือนแบบ real ๆอะครับจะว่าตรงเนี้ยจะมีกลิ่นพิเศษเขาจะมีกลิ่นกับมี taste note ที่ดีมากๆครับ แล้วก็อย่างเช่นในตัวของตัว Sunrise เองครับโจว่าอยากให้มีความสดชื่นที่เวลาคนที่มาตรงนี้เนี่ยแล้วได้ชิมไฮไลท์อีกตัวหนึงคือน้ำผึ้งของที่นี่ เพราะว่าน้ำผึ้งที่นี่ครับเขาเก็บเกี่ยวจาก Biosphere Reserve ซึ่งต้องบอกว่าเชียงดาวเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของ Biosphere Reserve ที่ว่าเขาขึ้นยูเนสโกเลยครับ ก็หวังว่าจะเป็น Good Morning ของทุกคนที่นี่ถ้าเกิดทุกคนที่ได้มานะครับ